พิจารณาก่อนได้ ไฟเครื่องและไฟ ABS โชว์ค่ะ
ค่ะคันนี้168 Honda Civic คันนี้เครื่อง1,500 Turbo RS นะปี 17 เครื่อง1,500 Auto CVT ค่ะรถคันนี้เป็นเกรด I ค่ะเราจะหาจัดสภาพมารับผิดชอบในสภาพรถและการโอนกรรมสิทธิ์ทุกนี้เลยค่ะเลขเครื่องไม่ตรงด้วยนะตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยราคา 345,000 บาท
รับได้เปิดราคาได้
เป็นเกรด I นะคะ
พิจารณาก่อนได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่ลานประมูลรับไปไหมคะ
รับได้ยกมือชูป้ายได้เลย
ใช่แล้วค่ะเราแจ้งหาจัดสภาพไม่รับผิดชอบเรื่องสภาพรถและการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีโอนไม่ผ่านไม่รับคืนรถอะไรจากกดเลย
กดเลยค่ะ
30951 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกดเข้ารอบประมูลและสนใจกดปุ่มเดิมได้เลยออนไลน์ขอบคุณค่ะเกรดไอนะตรวจสอบเลยค่ะ 345,000 345,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
345,000 นับสอง
นับสอง
345,000 บาทชิปป้ามิเล่30951สู้ต่อยกค่ะ 345,000 บาทที่ออนไลน์ 345,000 บาท นับ7 ประเป37สู้ต่อกับปีราคามาใหม่เลยค่ะ347ที่ลานประมูลสู้ต่อกันเลยนะ39รับเป็นแล้วค่ะ349สู้ต่อยกได้เลยค่ะ349,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
349,000นับสอง
นับสอง
349,000 บาทที่30951สู้ต่อยกค่ะ 349,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะนับ51รับเป็นแล้วค่ะ351ที่ร้านค่ะ351,000 351,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
351,000นับสอง
นับสอง
351,000 บาทลาประมูลสู้ต่อกับปีราคาเลยค่ะ351,000 353รับเป็นแล้วค่ะ353เกตไอ353,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
353,000 นับสอง
นับสอง
353,000 บาทที่30951ค่ะ353,000 บาทที่ออนไลน์นะคะนับ5,000รับเป็นแล้วค่ะ355,000 355,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
355,000นับสอง
นับสอง
7,000ที่ออนไลน์สู้ต่อยกได้357,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
357,000 นับสอง
นับสอง
357,000 บาทที่30951ค่ะ357,000 บาทออนไลน์359ออนไลน์ค่ะ359,000นับหนึ่งเกรดไอตรวจสอบเลยนะ359,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
30,000รับเป็นแล้วค่ะ361,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
361,000 นับสอง
นับสอง
361,000 บาทที่30951ค่ะ361,000 บาทออนไลน์ค่ะนับ3,000รับไปแล้วค่ะ33,000รับไปแล้วนะ363,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
365ค่ะ365,000นับหนึ่ง 365,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
365,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30951 365,000 บาท3,700รับไปแล้วค่ะ367,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
367,000นับสอง
นับสอง
367,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30513มีบ้านเลยค่ะ367,000 บาทออนไลน์ค่ะ9,000รับไปแล้วค่ะ369 369,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
369,000 นับสอง
นับสอง
371,000 371,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
371,000 นับสอง
นับสอง
371,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30513ซื้อต่อกระบินราคาเลยค่ะ371,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะนับ3ค่ะ
371,000ออนไลน์นะ30513 30513ประมูลได้371,000 บาท เกรดไอค่ะตามสภาพไม่รับผิดชอบเรื่องสภาพและการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณี ไฟเครื่องไฟ ABS โชว์รายละเอียดต่างๆ เราประกาศให้ทราบก่อนประมูลซื้อแล้วขอบคุณนะคะ